สวัสดีครับผมเจ้าของร้านป.เจริญนะครับเจ้าของเพจป.เจริญครบเครื่องเรื่องการผลิตนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าอยู่อ่าวนางจังหวัดกระบี่นะครับเป็นกวนเป็นกวนทุเรียนนะครับกระทะสแตนเลสยี่สิบนิ้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เตาสายวาล์วปืนยิงแก๊ส แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยนะครับลูกค้าถามบ่อยว่าวางยังไงใช้เพื่ออะไร แผ่นกระจายความร้อนเนี่ยนะครับวางบนเตาแบบนี้ เนื่องจากว่า ลูกค้าบางท่านเนี่ยกลัวว่าไฟเนี่ยเปลวไฟเนี่ยจะกระทบกับใต้ก้นกระทะโดยตรงเพราะฉะนั้นผมจึงแถมแผ่นกระจายความร้อนนี้ไว้ให้ เอาวางไว้แบบนี้ นอกจากว่าไฟเนี่ยโดนแผ่นกระจายความร้อนใช่ไหมครับมันจะกระจายความร้อนทั่วเท่ากันหมดโดยไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องว่าจะไหม้หรือไม่ไหม้นะครับ นี่ผมจากสุราษฎร์ธานีเครื่องนี้ไปอ่าวนางกระบี่นะครับเดี๋ยวผมลองเครื่องให้ดูครับ เครื่องนี้ เครื่องสไลด์ผักสไลด์ผลไม้สไลด์ทุเรียนนะครับ เครื่องนี้ผมจะส่งไปจันทบุรีวันนี้นะครับไปจันทบุรี ใบมีดคมมาก ปรับหนาบางของใบมีดได้นะครับแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ รุ่นใหม่คือรุ่นสปริง เราสามารถใส่ทุเรียนใส่ผักลงไปในนี้แบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องใช้แรงเลยปล่อยมือได้เลยครับ สปริงมันจะดันเข้าไปเองนะครับเดี๋ยวผมลองเครื่องให้ดูนะครับ อยู่ในลักษณะแบบนี้ แบบนี้นะครับ เราปล่อยมือเลย สปริงนี่ก็จะพาเข้าไปเองนี่ไปจันทบุรีนะฮะเครื่องนี้ไปจันทบุรีครับส่งวันนี้ครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้ ถอด ถอดล้างทำความสะอาดได้หมดนะครับอุปกรณ์ผมแถมให้ครบนะครับอยู่ในนี้นะครับ โอเคขอบคุณครับ
นี่ดูทางง่ายดู เอามามาไปเป็นไง